ลุ้นกันแล้วใช่ไหมครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะตัวจริงในศึกแห่งศักดิ์ศรีแมตช์ล้างตาโดยเป่าเป้ได้รังสรรค์เป็นเมนูชิมบิสพานาคอตต้าพานาคอตต้าบิสรสต้มยำเสิร์ฟพร้อมกุ้งผัดกระเทียมและไอศกรีมรสต้มยำ crumble เปลือกกุ้ง ส่วนจ๋านำเสนอเป็นเมนูที่ชื่อว่ากุ้งสองน้ำเอ้ยกุ้งสองเนื้อแคนเนโลนี่ข้าวหอมมะลิผัดกับมันหัวกุ้งเสิร์ฟคู่กับซอสต้มยำเข้มข้นและเซวิเซ่กุ้งน้ำยำเจลซีฟู้ด และเควสกับเมนูกุ้งสามสหายในบ่อมะเขือเทศที่มีทั้งกุ้งทอดกุ้งย่างและกุ้งเซบิเซ่ให้ทานคู่กับยอกกี้ข้าวโพดเสิร์ฟคู่กับซุปบิส แล้ววันนี้จะได้รู้กันแล้วว่าใครคือผู้ชนะในศึกล้างตาครั้งนี้ แต่ผลการตัดสินไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรรมการแต่ขึ้นอยู่กับคะแนนโหวตของผู้ชมทุกท่านคุณสามารถลงคะแนนให้กับพวกเขาทั้งสามคนด้วยการโหวตเมนูที่ชอบมากที่สุดหนึ่งเมนูผ่านลิงก์ด้านล่างนี้และเมนูของคนที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาและติดตามผลการตัดสินได้ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม